สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bear Fuxkrorn Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่หาดใหญ่นะครับเป็นทริปหาดใหญ่มาแบบไม่ใช่ทริปหรอกนะครับแค่มาพักผ่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อยจากทำงานมาหลายวันนะครับ <laughs> แล้วก็ ก่อนไปชมคลิปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม The Smart Hotel นะครับที่หาดใหญ่นะครับ ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองหาดใหญ่นะครับคืออยู่ตรงนี้เห็นเลยว่าเห็นเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับถ้าอยู่ด้านล่างนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวห้องให้ดูนะครับห้องที่ผมมาอยู่เนี่ยเป็น ห้องราคาคืนละ750 บาทนะครับแล้วก็ ห้องสวยมากนะครับผมชอบมากนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวห้องให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่เป็นประตูทางเข้านะครับ เข้ามาแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้เรานะครับเดี๋ยวเปิดดูลองเปิดดูแอน นี่นะครับตู้เสื้อผ้า โอ้สวยอยู่นะครับโอ้มีหมอนด้วยมีหมอนข้างบนด้วย นี่เดี๋ยวดูในนี้มีอะไร ไป ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะมีทีวีนะครับตรงนี้เนี่ยกระเป๋าผมมาวางไว้แล้วนะครับมีกาต้มน้ำให้เราด้วย ครับข้างล่างนี่จะเป็นตู้เย็นนะครับเดี๋ยวเปิดดูในตู้เย็นมีอะไรนะครับ มีน้ำ2 ขวด <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นระเบียง ผมอยู่ชั้น3นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูระเบียงนี่นะครับโอ้ ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับลงไปด้านล่าง ชั้น3ก็ไม่ค่อยสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ นี่จะเป็นเตียงนะครับเตียงก็แบบนี้ เตียงนอนนะครับ สวยอยู่อันนี้จะเป็น ลองเปิดดูว่ามีอะไร อ๋อมีไดร์เป่าผมนะครับ นี่ห้องก็ประมาณนี้มีที่แขวนเสื้อให้เราด้วยนะครับ ในห้องน้ำนะครับประตูห้องน้ำสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเข้าไปดูห้องน้ำนะครับเอ็น นี่ห้องน้ำนะครับ สวยนะครับ จะมีอะไรให้เราด้วยในห้องน้ำเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย shower gel ครีมอาบน้ำนะครับอันนี้เป็นแชมพูนะครับ อันนี้ cotton bud อันเนี้ย อ๋ออันนี้ ถุงที่พกหัวเขาเรียกถุงไหมหมวกที่พกหัวนะครับ อ๋อตกนี่คือ กระเป๋าเอ้ยไม่ใช่กระเป๋า <laughs> ถุงนะครับถุงเอาไว้ใช้ ถุง ครับ แก้วให้เราสองใบแก้วตั้งในห้องน้ำนะครับ สวยมากนะครับ ครับทุกคนก็วันนี้ผม เช็คเอาท์แล้วครับ จะออกไป น่าจะไปสงขลานะครับ โอ้เสียดายอยากอยู่ต่อนะครับ <laughs> เพราะว่าบรรยากาศ น่าอยู่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ รอบๆโรงแรมแล้วนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เปิดประตูออกมา นี่บรรยากาศข้างนอกนะครับ จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ข้างนอกก็ดีไซน์สวยมากนะครับ ก็ตกแต่งได้สวยนะครับ ผมชอบมากนะครับ ไม่ใช่สวยแค่ข้างในนะครับ ข้างนอกก็สวย ชั้น 3ถึงลิฟต์แล้วกดลิฟต์ลงนะครับ
ลงลิฟต์
โอเคลิฟต์มาแล้ว ไป โอเค ถึงแล้ว ลาแล้วลาแล้วนี่บรรยากาศข้างนอกนะครับโอ้โรงแรม ก็สวยนะครับ ก็ข้างหลังผมนี่ทางไปตรงไปเป็นเซ็นทรัลครับ โอ้ยมีรถอยู่ไม่ได้แล้วนู่นครับเป็นเซ็นทรัล ว้าวไปแล้วลาแล้ว The Smart Hotel บ๊ายบาย <laughs>